นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอังคารแรม 12 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะวันนี้เหมาะแก่การไหว้พระขอพรดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมักสุกสีโอรส สีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบูรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟัน พอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลข3เลข5และเลข1 Mindset วันนี้ เสียงธรรมกล่าวไว้ว่าความสุขเป็นเรื่องง่ายๆให้ทำ5อย่างนี้นะครับ 1. ไม่คาดหวังจากใคร 2. ให้อภัยและปล่อยวาง 3. ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น 4. ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย 5. ไม่หลงในกิเลสคือความอยากขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ